May Clay.
วันนี้ครูม้าจะพามาดูวิธีการวาดลวดลายบนฝาผนังแบบลายง่ายๆ ลายประมาณก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นลายหากินของครูม้าเลยนะ นึกอะไรไม่ออกก็ลายนี้ค่ะ มาว่ามันสวยดี แล้วก็ที่สำคัญมันง่ายค่ะ ผนังด้านหลังนี้นะคะ คือเขาทาสีฟ้าเรียบๆไว้แล้วนะคะ ถ้าเราจะทาพื้นหลังพื้นของมันอะเป็นการไล่น้ำหนักแบบสีเข้มอ่อนก็ได้นะคะ แต่วันนี้เป็นการทาแบบสีเดียวด้านหลังที่เขาทาไว้นะคะ
โทนเดียวเลย
เป็นสีฟ้านะ วันนี้ก็เลยจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ใช้สีเดียวเลย แล้ววิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไม่ยาก
ถ้าใครไม่มั่นใจยังไงก็ลงกับดินสอก่อนได้นะคะ อันนี้ก็ลงเลย ความมั่นใจ โอ้โอ้ย้อย อืม ใช่แล้วมาลืมไปว่าถ้าวาดบนผนังแบบเนี้ยระวังมันย้อยนะคะ ต้องปาดอย่าให้มันเยิ้ม เพราะว่ามันจะย้อย ต้องใช้สีนิดๆนิดเดียว อย่าเยอะ ถ้าเยิ้มๆเนี่ยมันจะย้อย เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งแบบนี้ มันไม่ได้อยู่บนพื้น นานๆทำทีนะคะ ประมาณนี้ งานดีต้องดูตอนเสร็จ จริงๆนะ งานดีเนี่ยต้องดูตอนเสร็จค่ะ ตอนยังไม่เสร็จเนี่ย มันคืออะไร เผื่อว่าใครจะนำไปใช้นะคะ ลายนี้ไม่ยาก เตือนอีกครั้งนะว่าจุ่มสีนิดเดียว ไม่อย่างนั้นมันจะย้อย นี่นี่นี่ย้อยแล้ว ขนาดว่าเตือนเขานะตัวเองยังทำย้อยเลย เอาใหม่เอาใหม่ อย่าย้อยอย่าย้อย ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเศษๆได้ประมาณสองตารางเมตรนะคะ น่าจะไม่เสร็จแล้วล่ะวันนี้ค่อยมาต่อพรุ่งนี้เช้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ค่อยมาต่อพรุ่งนี้เช้าค่ะ เช้าแล้วเช้าแล้วบรรยากาศเช้าๆที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ต่อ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 จากเมื่อวาน เหลืออีกครึ่งหนึ่งลุยกันต่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ พอเราเสร็จแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็มาเก็บรายละเอียดตรงมุมอะไรตรงนี้นะ พวกมุมก้อนหินเนี่ยให้มันเป็นทรงรีๆหน่อยอย่าให้มันแหลมเกิน ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่แดดเริ่มออกอีกแล้ว แต่เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยตรงนี้ สีหยดใส่เดี๋ยวค่อยหาสีมาแต้ม แดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆ
May Clay.